วัดป่าสักตั้งอยู่เขตนอกกำแพงเมืองเชียงแสนทางทิศตะวันตก ในประชุมพงศาวดารภาคที่ 61 กล่าวถึงการสร้างวัดป่าสักว่า สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1838 โดยมีมหาเถรเจ้าองค์หนึ่งนำพระบรมสารีริกธาตุกระดูกตาตุ่มข้างขวามาถวายพระยาแสนภู และพระยาแสนภูโปรดให้สร้างพระอารามไว้ที่นอกประตูเมืองเชียงแสนทางด้านตะวันตก สร้างพระเจดีย์เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและโปรดให้ปลูกต้นสักแวดล้อมพระอารามจำนวน 300 ต้น เป็นที่มาของชื่อวัดป่าสัก และได้อภิเษกมหาเถรเจ้า เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าสักรูปแรก สิ่งก่อสร้างภายในวัดประกอบด้วย เจดีย์ประธานทรงปราสาท 5 ยอด ที่มีลวดลายปูนปั้นที่สวยงาม เช่นลายปูนปั้นรูปนาคการ นาคสามเศียรเป็นต้น เจดีย์ประธานวัดป่าสักเป็นเจดีย์รุ่นแรกองค์เดียวของล้านนา ที่มิได้รับการต่อเติมจนเสียลักษณะ ด้านทิศตะวันออกของเจดีย์ประธาน มีวิหารหลวงมีผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีมุกหน้าก่ออิฐถือปูนและศิลาแลง บนตัววิหารพบเสาศิลาแลงฉาบปูนจำนวน 8 ต้น ระหว่างตัววิหารกับหน้าวัดมีทางเดินเชื่อมปูด้วยอิฐรูปแปดเหลี่ยม นอกจากนั้น ด้านทิศเหนือของวิหารหลวงถัดจากกลุ่มวิหารราย ยังมีอุโบสถ มีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่ออิฐถือปูน มีการสร้างมณฑปปราสาทภายใน และมีหอขวางทางด้านหน้าอุโบสถ